รู้จักผ้าคลุมกาลเวลาของโดเรม่อนไหมครับ นี่ พอเอามาคลุมสิ่งของเนี่ย วัตถุเนี่ยจะแปรสภาพจะเก่าไปใหม่ใหม่ไปเก่าได้ ลองดูกัน กล้วย นี่ วางไว้ แล้วคลุม นับ 1 2 3เรามาดูกัน เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย กลายเป็นซากกล้วยสีดำๆไปแล้ว เล รสโนริสาหร่าย ไปดูกัน นี่คลุมด้วยด้านแดงแล้วกัน ฟรึบ นับ 1 2 และ 3 มาดูกัน ชึบ เอ้า ทำไมมันเหมือนเดิมเลยอะ หรือว่าข้างในเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาลองตัดดูกัน กรรไกรอยู่ไหน อยู่นี่ ไหนดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มันกลายเป็นมัน เฮ้ย เอาจานมาดิ โอ้โห เฮ้ย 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 มีสาหร่าย เฮ้ย เฮ้ย มีเลรสโนริสาหร่าย มีมันฝรั่งกับสาหร่าย เป็นสาหร่ายเปียกๆด้วยนะ สุดยอดเลย นาฬิกาเข็มแบบดั้งเดิม ดูเวลาได้ กันแดดได้ด้วย คลุมด้วยด้านสีม่วงแล้วกัน มันจะเป็นนาฬิกาเรือนเก่าหรือเปล่า แบบนี้ เฮ้ย Apple Watch สุดยอดเลยนะฮะ คือตามหลักนาฬิกาเข็มก็ควรเป็นนาฬิกาเข็มเรือนแบบเก่าๆพังๆใช่ไหม อันนี้มันวิวัฒนาการทุกคน จากนาฬิกาเข็มแบบดั้งเดิมกลายเป็น Apple Watch โอ้โห สุดยอดเลย ผ้าคลุมกาลเวลาอย่าลืมไปหามาใช้กันนะฮะ ป๊อปคอร์น คลุมไปเลย เฮ้ย มันกลายเป็น ข้าวโพดไปแล้วนะ ป๊อปคอร์นก็ต้องกลายเป็นข้าวโพด อ๋อ สุดยอดเลย มาม่าต้มยำกุ้ง ไข่ เราลองใส่มันใส่ของแบบนี้นะ ลงไปในจานเลยนะฮะ นี่ใส่ไป แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปฮะ นี่ อย่างนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำธรรมดาลงไป แล้วมาคลุมด้วย ผ้าคลุมกาลเวลาด้านสีม่วง ดูซิว่าอนาคตของของสิ่งนี้มันจะกลายเป็นอะไร เดี๋ยวนะเก็บไปก่อนนะ มาดูกัน เฮ้ยชุบ นับ 1 2 3ไหนดูซิ เฮ้ย มันกลายเป็น ต้มสุกพร้อมกินเรียบร้อยแล้วทุกคนผ้าคลุมกาลเวลาทำหน้าที่แทนไมโครเวฟแทนน้ำร้อนครบเลยนะ โอ้โห ที่หลังนี่มีผ้าคลุมกาลเวลานี่สะดวกมากนะทำอาหารกินได้นะครับ ฝีมือผ้าคลุมกาลเวลาก็ได้มาตรฐาน <laughs> iPhone 11 มา เอาด้านสีแดง มันจะกลายเป็น iPhone เครื่องเก่าหรือไม่ เฮ้ย iPhone กลายเป็น iMobile iPhone <laughs> กลายเป็น iMobile เคยเล่นเกมงูกันไหมทุกคน อ่ะ เดี๋ยวค่อยเล่น ผมว่าโทรศัพท์เนี่ยวิวัฒนาการมาไกล ขอแดงอีกสักครั้งหนึ่ง ไป เฮ้ย ทำไมเป็นกระดาษอ่ะ แก้วกระดาษ ลดโลกร้อนเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ ไอ้นั่นไงเคยเล่นตอนแบบอนุบาลไหมไอ้โทรศัพท์อ่ะ นี่มันแบบคือ original ของ โทรศัพท์เลยนะ โอ้โห โทรศัพท์ยุคแรกเลยนะครับ มันเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ไหนลองเล่นสิ ต้องดึงสายให้ตึงๆนะครับ ฝาก Subscribe Like Share ช่อง ซีเล้ง CH ด้วยนะจ๊ะ เอ้ย โอ้โห สุดยอดนะฮะ โทรศัพท์จาก iPhone ใช่ไหม กลายเป็น iMobile แล้วก็กลายเป็นแก้วกระดาษนะ original ของโทรศัพท์เลย สุดยอดเลย อย่าลืมใช้แก้วกระดาษนะ ลดขยะนะ รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะ กระดานชนวน นี่ อุปกรณ์การเรียนยุคเก่านะ คล้ายๆกระดานดำนะ เดี๋ยวเราจะลองมาคลุมกัน คลุมด้วยด้านสี สีม่วงแล้วกัน กระดานชนวนเนี่ยจะเก่าขึ้นหรือจะวิวัฒนาการเป็นอะไร ไปดูกัน ชืบ เฮ้ย กระดานชนวนกลายเป็น iPad นะฮะ โอ้โห นี่คือกระดานชนวนแห่งศตวรรษที่ 21 เลยนะ อุปกรณ์การเรียนยุคใหม่นะ ขีดเขียนเรียนอ่าน iPad โห สุดยอด ประโยชน์เยอะเลยนะครับ ต่อไปเป็นของเล่นไดโนเสาร์นะ เด็กน้อยเลยนะฮะ คลุมด้วยด้านสีม่วงดูซิมันจะกลายเป็นอะไร เฮ้ย นี่มัน ของเล่นจากขบวนการนักรบไดโนเสาร์อาบาเลนเจอร์นี่นะ โอ้โห นี่คือไดโนเสาร์ร่างวิวัฒนาการนะ มีพลังแถมรวมร่างกันได้ด้วยนะ ขอกระซิบนิดนึงฮะ มันมีรีวิวในช่องนี้ด้วยนะฮะ ไปย้อนดูได้นะ <laughs> ก็สุดยอดมากเลยนะ กลายเป็น ไดโนเสาร์แบบนี้ ต่อไปเรามาลองคลุมใส่กับของเล่นที่เป็นแมลงดีกว่า ดูซิมันจะกลายเป็นอะไรทุกคน นี่เอาด้านม่วงแล้วกัน เผื่อมันจะวิวัฒนาการกลายเป็นอย่างอื่น เฮ้ย มันกลายเป็นเหล่าเซกเตอร์จากมาสไ r เดอร์คาบุโตะนะ โห สุดยอดเลย อันนี้ของพระเอกนะฮะ คาบุโตะเซกเตอร์นะ มีเข็มขัดมาด้วยนะ เพราะเมื่อกี้ผมเอาเข็มขัดวางไปนะ แปลงร่าง สุดยอดเลยนะ มีทั้งแมงปอ ด้วงกวาง ผึ้ง แมงป่องก็มีนะ สุดยอดเลยครับ มีรีวิวในช่องนะ อย่าลืมไปดูกัน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ คือผ้าคลุมกาลเวลาเนี่ย ถ้าอิงตามในเรื่องมันแค่เก่าไปใหม่ใหม่ไปเก่านะครับ มันวิวัฒนาการแบบที่ผมเล่นไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็โจ๊กขำๆนะ คนน่าจะคุ้นเคยผ้าคลุมกาลเวลามากที่สุดก็คือตอนไดโนเสาร์ของโนบิตะเนาะ The Movie ภาคดังๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์นะ แล้วพบกันคลิปหน้า คอนเทนต์ต่อไปวันนี้ ไปแล้ว กลับเป็นเด็กแล้ว ครับ